หนูขยำกระดาษดีๆสิลูก พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวมันไม่แห้งค่ะ หนูขี้กระดาษออกแล้วก็ขยำขยำ อย่างนี้นะ นี่ลูกอ่ะ นี่ค่ะ ขยำแล้วก็ถูถู แล้วก็เช็ด ข้างล่างข้างบนนี่ไง ถูข้างบนแล้วข้างล่างขึ้นขึ้นลงลง ไหนแม่ทำให้ดูมันนี่ไหม
ทำตรงนี้
อย่างเงี้ย
แม่ข้างบนไม่ได้
อ่า
ข้างบนไม่ได้
ข้างล่างพอแล้วฉีกแค่นี้หนูก็ถูไป เช็ดไป ข้างล่างก็ได้ จะได้ไม่เมื่อยกระโดดอ่ะ